การนวดศีรษะแบบอินเดียส่งพลังจากมือเข้าสู่กะโหลกศีรษะ ด้วยน้ำมันอุ่น hot oil ซึ่งเป็นสูตรพิเศษ บรรเทาอาการนอนไม่หลับ ไมเกรน เครียดสะสม ปวดเมื่อยบริเวณคอ บ่า ไหล่ สะบัก หรือกระบอกตา โดยจะใช้การนวดแบบนุ่มนวล ไหลลื่น ทำให้ช่วยผ่อนคลายปมเส้นประสาทต่างๆ ที่ขดอยู่บริเวณศีรษะให้คลายลง และยังช่วยกระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงบริเวณศีรษะและรากผมได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งจุดเด่นของการนวดศีรษะแบบอินเดียนี้ จะเป็นการนวดบำบัดและบรรเทาอาการตาพร่ามัว หรืออาการปวดศีรษะเรื้อรัง และยังช่วยฟื้นฟูความจำได้ โดยการนวดศีรษะแบบอินเดียนั้น จะใช้เวลาในการนวดเพียง หกสิบ นาที ก็จะทำให้อาการปวดศีรษะและอาการปวดเมื่อยต่างๆ ผ่อนคลายมากขึ้น